ปัญหารุมเร้าทุกด้าน สุขภาพไม่ดี แฟนไม่มี เงินก็ไม่มีอีกเหมือนกัน ไม่รู้จะแก้ปัญหาตรงไหนก่อนดี สวัสดีค่ะ พบกับแมงปอ และนี่คือ Dragonflydays พื้นที่ดีๆ สำหรับเนื้อหาดีๆ เพื่อการพัฒนาตนเองค่ะ สำหรับใครนะคะที่กำลังเจอปัญหารุมเร้า แล้วก็ไม่รู้จะจับต้นชนปลายเอาตรงไหนก่อนดี ให้ลองหันกลับมามองค่ะว่าตัวเราเนี่ยให้ความสำคัญกับด้านไหนมากที่สุด มนุษย์เรานะคะก็มีปัญหาในแต่ละด้านเนี่ยนะคะอาจจะมาพร้อมกัน อย่างเช่นสุขภาพนะปัญหาสุขภาพ ปัญหาด้านคู่ อยากมีคู่ แต่ไม่มีก็เป็นปัญหาเหมือนกัน อยากมีเงิน แต่ไม่มีก็เป็นปัญหาสามด้านนี้ อันนี้เป็นยกตัวอย่างนะคะ ว่าเป็นด้านใหญ่ๆของมนุษย์เราเนี่ย ถ้ามีปัญหาสามด้านนี้พร้อมกัน มาดูกันค่ะ ว่าเราจะให้ความสำคัญกับด้านไหนมากที่สุด บางคนบอกว่าถ้ามีเงินนะ จะแก้ปัญหาได้ทุกอย่างเลย ไอ้ที่ฉันป่วยอยู่เนี่ยนะ ฉันจะได้เอาไปหาหมอ ไปหาโรงพยาบาลดีๆ หมอดีๆ มารักษา หายป่วย ก็โอเค หรือว่ามีเงินแล้วฉันจะไปทำศัลยกรรม มาทำศัลยกรรมแล้วก็จะได้สวยขึ้น จะได้ดึงดูดเพศตรงข้ามก็จะได้มีแฟนกับเขาสักที สรุปแล้วเงินเป็นตัวแก้ปัญหาทุกอย่าง แก้ปัญหาได้ทั้งเรื่องคู่ด้วยแล้วก็เรื่องสุขภาพด้วย ถ้าใครนะคะที่กำลังรู้สึกว่าเงินจะเป็นตัวปลดล็อกก็ให้เน้นไปที่การหาเงินเป็นหลักนะคะ แต่สำหรับบางคนค่ะ อาจจะบอกว่าไม่จริงหรอก ต้องเป็นด้านสุขภาพสิ เพราะว่าสุขภาพดีแล้วจะหาเงินเท่าไหร่ก็ได้ สุขภาพดีแล้วทำให้เรามีหน้าตาสดชื่น แจ่มใส ก็สามารถดึงดูดเพศตรงข้ามได้เหมือนกัน ถ้าใครตอบแบบนี้นะคะ แสดงว่าคุณเห็นว่าสุขภาพเนี่ยเป็นตัวปลดล็อกทุกอย่างสำหรับคุณ ก็ให้เน้นการรักษาสุขภาพดูแลสุขภาพก่อนค่ะ แต่สำหรับบางคนค่ะ อาจจะบอกว่าก็ใช่ เงินไม่มี สุขภาพก็ไม่ดี แต่ถ้าได้ใครสักคนมาดูแลด้วยเนี่ย จะดีมากๆเลย จะช่วยแก้ปัญหาทุกอย่างเลย เวลาฉันป่วยเนี่ยนะ ฉันสุขภาพไม่ค่อยดีอะ ถ้ามีใครที่แบบเออคอยมาอุ้มแล้วก็ป้อนข้าวหรือว่าพาไปหาหมอเนี่ย ก็จะดีมากเลยนะ จะคงจะทำให้ฉันสุขภาพดีได้ทั้งกาย แล้วก็มีกำลังใจด้วย แล้วถ้าหาคู่ที่แบบมาช่วยกันทำมาหากิน ก็จะช่วยแก้ปัญหาเรื่องเงินด้วย หรือถ้าจะ advance กว่านั้นนะคะ ก็หาแฟนรวยๆไปเลยนะ ปลดล็อกกันไปเลย แสดงว่าสำหรับคนนี้นะคะ การหาแฟนหาคู่เนี่ยเป็นตัวที่จะแก้ปัญหาเขาได้ทุกด้าน แล้วคุณล่ะคะ คิดว่าอะไรจะเป็นตัวปลดล็อกของคุณ ลองนำไปใช้กันดูนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ชอบเนื้อหาแบบนี้กันบ้างหรือเปล่า หากต้องการให้ปอนำเสนอเนื้อหาแบบไหนนะคะ ก็ฝากไว้ได้ใต้คอมเมนต์ค่ะ แล้วก็สามารถกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันได้ ทุกวันจะเป็นวันดีๆได้ค่ะ ถ้าเราใช้ชีวิตเป็น